เรื่องแรกก็เรื่องพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนะครับ ก็ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ผมอยากจะ เรียนกับพวกเราว่า สาเหตุสำคัญที่พรรคประชาธิปัตย์ออกมาคัดค้าน ร่างพระราชบัญญัติฉบับ ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับของคุณวรชัยเนี่ย เมื่อพิจารณาดูเนื้อหาสาระแล้วเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่าง จากร่างพระราชบัญญัติฉบับอื่นๆที่เคยเสนอก่อนหน้านั้นมาแล้วนะครับ ซึ่ง เนื้อหาสาระที่สำคัญก็เพราะว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยมุ่งเน้นในเรื่องของการพยายามที่จะล้างความผิดต่างๆ ไม่ว่าจะความผิดจากการเผาบ้านเผาเมือง ความผิดจากการเผาอาคารสถานที่ต่างๆ ความผิดจากการ ใช้อาวุธสงคราม หรืออาวุธนานาชนิด ในการมุ่งประสงค์ต่อชีวิต และทรัพย์สิน ของบุคคลและคณะบุคคลอื่นๆ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ร่างพระราชบัญญัติที่นำเสนอ ในครั้งนี้นั้น มุ่งล้างความผิดให้กับผู้ กระทำความผิดเกี่ยวกับคดีหมิ่นสถาบัน ซึ่งในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เราไม่เห็นด้วย ที่จะ ให้ผู้กระทำความผิดคดีอาญาอย่างรุนแรงต่างๆเหล่านี้เนี่ยใช้ข้ออ้าง ของการชุมนุมทางการเมือง นะครับมาเป็นข้ออ้างในการดำเนินการเพื่อที่จะให้ ตัวเองเนี่ย พ้นผิดด้วยการออกกฎหมายนิรโทษกรรม นั่นคือจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ทำไมเราจึงไม่เห็นด้วยกับร่างกฎหมาย เกี่ยวกับการนิรโทษกรรมในขณะนี้ เราเห็นด้วยว่าบ้านเมืองจะต้องมีความปรองดองเกิดขึ้น แต่ความปรองดองเกิดขึ้นนั้น การนิรโทษกรรมที่จะเกิดขึ้นนั้นจะต้องเกิดขึ้น จากการเห็นพ้องต้องกัน ของกลุ่มบุคคลต่างๆในสังคม นะครับไม่ใช่เป็นลักษณะของการหักด้ามพร้าด้วยเข่าเหมือนกับที่รัฐบาล หรือพรรคแกนนำรัฐบาลพยายามดำเนินการอยู่ในขณะนี้ เพราะการหักด้ามพร้าด้วยเข่านั้น ก็จะก่อให้เกิดปัญหา การเผชิญหน้ากันขึ้น นะครับ และ แน่นอนที่สุดขณะนี้ก็มีความชัดเจน นะครับว่า จะมีทั้งกลุ่มที่สนับสนุนรัฐบาลหรือกลุ่มคนเสื้อแดง บางส่วน ที่จะออกมาชุมนุม สนับสนุนการดำเนินการของรัฐบาลในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับนี้ ขณะเดียวกันนะครับ ก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลอีกหลายๆกลุ่ม ก็ได้แสดงเจตจำนงในการที่จะออกมาคัดค้าน การกระทำของรัฐบาลเช่นเดียวกัน ครับ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะ กลุ่มใดก็ตามที่ออกมาในครั้งนี้นั้น ล้วนแล้วแต่ มุ่งไปสู่การมีโอกาสที่จะเผชิญหน้ากันได้ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เรามีความเห็นว่า ขณะนี้นะครับ บรรยากาศของบ้านเมืองไม่ควรนำไปสู่การเผชิญหน้ากันระหว่างกลุ่มต่างๆในบ้านเมือง และผู้ที่จะมีส่วนอย่างสำคัญในการที่จะลดการเผชิญหน้ากันในบ้านเมืองของเราก็คือท่านนายกรัฐมนตรี ในฐานะที่เป็นผู้นำประเทศ นะครับ ผมคิดว่าครั้งนี้ ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะได้แสดง ภาวะความเป็นผู้นำ ที่จะออกมา เป็นผู้ลดการเผชิญหน้าของกลุ่มต่างๆในสังคม เพื่อไม่ให้การเผชิญหน้านั้นนำไปสู่ความรุนแรง ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ผมคิดว่านี่คือเวลาที่ดีที่สุดของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับจะแสดงออกถึงการเป็นนายกของคนไทยทั้งประเทศ ไม่ได้เป็นนายกของ คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรือไม่ได้เป็นนายกเฉพาะคนสีใดสีหนึ่งเท่านั้น หรือไม่ได้เป็นนายกเฉพาะพวกของตนเท่านั้น ผมคิดว่าการที่ท่านนายกออกมา ทำให้การเผชิญหน้าลดลง ทำให้ความรุนแรงไม่เกิดขึ้นนั้น น่าจะเป็นสิ่งที่ดีและเกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมือง มากกว่าที่จะปล่อยให้การเผชิญหน้าเกิดขึ้น และอาจนำไปสู่ความรุนแรงในบ้านเมืองของเราได้ เพราะจะเห็นได้ว่าการดำเนินการของแต่ละกลุ่มนั้นเนี่ย มีการ ปรับกลยุทธ์และวิธีการแตกต่างไปจากใน การดำเนินการในการชุมนุมทางการเมืองในช่วงที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นการปรับกลยุทธ์และวิธีการต่างๆนั้นเนี่ย ย่อมหนีไม่พ้น นะครับที่อาจจะนำไปสู่ความรุนแรง เพราะฉะนั้นผมจึงฝากให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ใช้โอกาส ของการเป็นนายกรัฐมนตรีทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองอย่างสำคัญในครั้งนี้ นะครับ และ ผมเชื่อมั่นว่า ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีดำเนินการ ระงับ การเผชิญหน้าที่อาจจะนำไปสู่ความรุนแรงได้เนี่ยก็จะเป็น คุณูปการต่อประเทศชาติบ้านเมืองอย่างมาก ครับ อีกเรื่องหนึ่งซึ่ง เกี่ยวเนื่องกับการนิรโทษกรรมเนี่ยนะครับ วิปรัฐบาลได้ออกมาประกาศว่า จะมีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับของคุณวรชัยเหมะเนี่ย ในวันที่ 7 สิงหาคม นะครับคือในวันพุธที่ 7 สิงหาคม แต่จากการติดตามข่าวสารข้อมูลนะครับขณะนี้ปรากฏว่า การพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ซึ่งแม้วิปรัฐบาลจะออกมาบอกว่า จะพิจารณาในวันที่ 7 สิงหาคมนั้นเนี่ยขณะนี้มีความเป็นไปได้ว่า นะครับจะมีการ หยิบเรื่องของการ ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเนี่ยขึ้นมาพิจารณาในวันที่ 1 สิงหาคม หลังจากการพิจารณา กระทู้ในสภาผู้แทนแล้วนะครับในวันที่ 1 สิงหาคมเมื่อเปิดสภา ก็จะเริ่มต้นด้วยการพิจารณากระทู้สด หลังจากนั้นก็เป็นกระทู้ทั่วไป หลังจากนั้นก็อาจเข้าสู่การพิจารณา นะครับ กฎหมายที่พิจารณาเสร็จแล้วหรือกฎหมายอื่นๆ ที่รอการพิจารณาอยู่ เพราะฉะนั้นขณะนี้มีความเป็นไปได้ว่า รัฐบาลอาจจะหยิบยกร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมขึ้นมาพิจารณา ในวาระแรกของการเปิดการประชุมสภา ซึ่งในวันนั้นเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าฝ่าย รัฐบาลอาจจะมองเห็นว่าฝ่ายต่อต้านนั้นจะได้เตรียมตัวไม่ทัน เพราะฝ่ายต่อต้านกลุ่มใหญ่ที่สุดจะออกมาต่อต้านการดำเนินการของรัฐบาล ก็มีการนัดหมายชุมนุมล่วงหน้าในวันที่ 4 สิงหาคม นะครับ เพราะฉะนั้น การนำร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ฉบับคุณวรชัยมาพิจารณาในวันที่ 1 สิงหาคมนั้นนะครับ ก็จะทำให้ ฝ่ายต่อต้านไม่สามารถเตรียมตัวได้ทัน และก็ไม่สามารถรวมพลัง ได้เพียงพอต่อการออกมาคัดค้านต่อต้าน การดำเนินการของรัฐบาลในครั้งนี้ นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ จุดมุ่งหมายสำคัญของรัฐบาลก็คือพยายามที่จะให้ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับนี้เข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรให้ได้ในวาระแรก นะครับ เพราะฉะนั้น การจะเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในวาระแรกได้นั้นเนี่ย ก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยง การออกมาต่อต้านคัดค้านให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะรัฐบาลเชื่อมั่นว่าถ้าสามารถเข้าสู่การพิจารณา ในสภาผู้แทนราษฎรในวาระแรกได้ และถ้าสามารถผลักดันนำไปสู่การตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อพิจารณา เนื้อหาสาระของร่างกฎหมายฉบับนี้แล้ว ก็จะสามารถใช้เสียงข้างมาก ในคณะกรรมาธิการ และในสภาผู้แทนราษฎรนั้นผลักดันให้ร่างกฎหมายฉบับนี้ เป็นไปเพื่อประโยชน์ในการล้างผิด ให้กับคุณทักษิณชินวัตรและ คณะและพรรคพวก รวมทั้งกลุ่มคนต่างๆที่เกี่ยวข้อง กับการก่อความไม่สงบในบ้านเมือง ในช่วงที่ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นรัฐบาลหรือเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ผมคิดว่าความเป็นไปได้ของการ เปลี่ยนแปลงนะครับหรือสับขาหลอกเอาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมขึ้นมาพิจารณาในวันที่1สิงหาคม ก็มีความเป็นไปได้สูงในขณะนี้ นะครับ แต่ไม่ว่าจะพิจารณาในวันที่1สิงหาคมหรือในวันที่7สิงหาคมก็ตาม ผมคิดว่า ขณะนี้ก็ยังมีเวลาเหลือพอที่ท่านนายกรัฐมนตรี จะได้ดำเนินการอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ก็คือการดำเนินการหาทางระงับและยับยั้ง การเผชิญหน้าที่จะนำไปสู่ความรุนแรง เพราะท่านนายกรัฐมนตรีนั้นนะครับมีภาระหน้าที่ ในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นที่จะต้องรักษา ความสงบสุขเรียบร้อยให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรา นะครับท่านนายกรัฐมนตรีไม่มีหน้าที่ที่จะปล่อย ให้ความไม่สงบสุขเกิดขึ้นในบ้านเมือง ทั้งที่ท่านเองก็สามารถมองเห็นอยู่แล้ว และครั้งนี้ก็ไม่ใช่เป็นครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วก็มีเหตุการณ์ในลักษณะนี้คล้ายๆกันในลักษณะนี้เกิดขึ้น และก็อาจจะนำไปสู่ความรุนแรงได้ นะครับดีแต่ว่าเมื่อปีที่แล้ว รัฐบาลนะครับถอยหลังออกไปซะก่อน นะครับไม่เดินหน้าในเรื่องนี้ต่อไป แต่ปีนี้นะครับดูเหมือนว่ารัฐบาลจะมีความเชื่อมั่น ในพลังของตัวเองอย่างมาก เหมือนรัฐบาลจะมั่นใจ ในอำนาจรัฐที่ตัวเองมีอยู่ ว่าจะสามารถจัดการกับฝ่ายที่ต่อต้านรัฐบาลได้ นะครับ จะเห็นได้ว่า พฤติกรรมของคนที่เป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐบาลก็ดี หรือ ข้าราชการที่เป็นมือไม้แขนขาของรัฐบาล ก็ดีต่างออกมาแสดง จุดยืนของตนในลักษณะที่พร้อมที่จะใช้ อำนาจรัฐ อย่างเต็มที่และอย่างรุนแรงต่อผู้ที่ออกมาคัดค้านต่อผู้ที่ออกมาต่อต้านการดำเนินการของรัฐบาล นะครับเพราะฉะนั้น ท่านนายกรัฐมนตรีเอง ในฐานะนายกรัฐมนตรีท่านย่อมได้รับข้อมูลข่าวสาร ไม่ว่าจะเป็นข่าวกรองต่างๆเป็นอย่างดีท่านย่อมเล็งเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองของเรา และนั่นคือเหตุผลว่าที่ว่าพรรคประชาธิปัตย์เราไม่อยากจะเห็น บ้านเมืองมีเกิดความไม่สงบเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากเห็นรัฐบาลทำงานบริหารประเทศไปให้ครบ4ปี นะครับ และก็แก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนที่กำลังเกิดขึ้นอย่างมากในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาข้าวของราคาแพง สินค้าเกษตรตกต่ำ โครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลที่ก็ยังมีปัญหาการระบายข้าวไม่ออกอยู่ในขณะนี้ ถึงแม้รัฐบาลจะพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีการแล้วก็ตาม เราอยากให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาของประชาชน มากกว่าที่จะเห็นรัฐบาลแก้ไขปัญหา ของ ตนเองและพวกพ้องเท่านั้น ก็ฝากเรื่องนี้ไปยังท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับผมคิดว่าช่วงระยะเวลานับจากนี้ไปเป็นช่วงระยะเวลาสำคัญ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะพิสูจน์ว่าท่านอยากจะเห็นประเทศชาติบ้านเมืองของเรา เดินไปสู่ กลียุค หรือท่านอยากเห็นบ้านเมืองของเรา อยู่บนความสงบสุขเรียบร้อยต่อไปภายใต้การบริหารงานของท่านครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการนิรโทษกรรม เรื่องที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับคลิปฉาวนะครับ วันที่1สิงหาคมนี้นะครับ เปิดสภามาเนี่ยวาระแรกก็คือเป็นเรื่องของการพิจารณากระทู้ถามสด นะครับซึ่งพรรคประชาธิปัตย์จะได้ประชุมสสกันในวันที่31กรกฎาคมนี้ นะครับว่า ทางที่ประชุมสสจะมีมติ ในการยื่นเรื่อง ตรวจสอบเกี่ยวกับกรณีคลิปฉาวในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรผ่านการยื่นกระทู้สดหรือไม่อย่างไรเราก็จะปรึกษาหารือกันประชุมร่วมกันในวันที่31กรกฎาคม สาเหตุที่จะมีการประชุมเรื่องนี้ก็เพราะว่า เรื่องของคลิปฉาวที่ปรากฏออกมานั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่ มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะบุคคลที่ พูดจาสนทนากันในคลิปฉาวนั้นล้วนแล้วแต่เป็นบุคคล ที่มีส่วนสำคัญในการบริหารประเทศชาติบ้านเมือง นะครับ คลิปฉาวนั้นได้สะท้อนนะครับถึงการพูดคุยที่เปิดโปงให้เห็นถึงเบื้องหน้าเบื้องหลัง ของบุคคลที่พัวพันกับรัฐบาลนี้ นะครับเพราะฉะนั้น เนื้อหาสาระที่สนทนานั้นเนี่ยนะครับก็ชี้ให้เห็นได้ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นเนื้อหาสาระ ที่คำนึงถึงผลประโยชน์ของตนเองและพวกพ้องมากกว่าผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน จะเห็นได้ว่าเนื้อหาหลักสำคัญสำคัญ3ประการที่จะต้องมีการตรวจสอบกัน นะครับ ผ่านทางสภาผู้แทนราษฎรก็คือ เรื่องแรกที่จะต้องตรวจสอบกันก็คือว่า เรื่องที่1ก็คือการวางแผนขยายอำนาจการรวบอำนาจ และการยึดอำนาจในกองทัพแบบเบ็ดเสร็จ เรื่องนี้ก็มีการสนทนากันในคลิปเช้านะครับซึ่งพวกผมในฐานะที่เป็น พรรคการเมืองฝ่ายค้านก็คงจะต้องตรวจสอบเรื่องนี้ว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไร เรื่องที่2ก็คือเรื่องการใช้บารมีและอำนาจทางการเมืองและสายสัมพันธ์ทางทหารเข้าไปแสวงหาประโยชน์ในประเทศเพื่อนบ้าน เรื่องนี้ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่ เกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจโดยมิชอบหรือไม่ บทสนทนาในคลิปนั้นแสดงออกถึงสิ่งเหล่านี้ซึ่งพวกเราจะต้องตรวจสอบกันในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร เรื่องที่3ก็คือเรื่องการแสวงหาความชอบธรรม ในการนิรโทษกรรมให้กับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ โดยการจะใช้สภากลาโหม สภาความมั่นคงเป็นเครื่องมืออีกทางหนึ่ง และอาจจะนำไปสู่การออกพระราชกำหนด ผมคิดว่า เรื่องเหล่านี้นะครับเป็นหัวใจสำคัญในคลิปเฉา นอกจากนั้นยังมีเรื่องอื่นๆอีกจำนวนมากนะครับที่เกี่ยวข้องกับการบริหารประเทศชาติบ้านเมืองของเรา นั่นคือ สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์จะได้ปรึกษาหารือกันในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้นะครับว่าในวันที่ 1 สิงหาคม เราจะยื่นเป็นกระทู้สดหรือจะยื่นญัตติหรือจะพิจารณาช่องทางใด ในการที่จะให้สภาผู้แทนราษฎรได้มีโอกาสตรวจสอบ เรื่องราวของคลิปเฉาที่ปรากฏต่อสาธารณชนในครั้งนี้ ซึ่งเราเชื่อว่าการตรวจสอบของพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะพรรคฝ่ายค้านครั้งนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ทำให้เราจะได้สามารถระงับยับยั้งความไม่ถูกต้องได้ หรือ อาจจะทราบข้อเท็จจริงต่างๆเพิ่มขึ้นในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรและเราเชื่อว่าการตรวจสอบของเราในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ นะครับต่อประเทศชาติบ้านเมืองของเรา